Pistol Damage ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ ก็คือการใช้ปืนพกทำ damage ใส่ศัตรูจำนวนแค่ สามร้อย หน่วยนะคะ ทรายก็มาทำในทีม Rumble เพราะรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่ยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะตายเกิดตายเกิดได้ จึงมีโอกาสที่จะสามารถทำ quest นี้เสร็จภายในเกมเดียว สามารถใช้ปืนพกสีอะไรรูปแบบไหนก็ได้นะคะ ขอแค่เป็นปืนพก ค่อยๆทำ damage สะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ครบค่ะ อย่างของทรายนี่ก็ใช้สีเทายาวๆจนจบ quest ได้เลยถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้าของ Fortnite ก็ไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่างของจอ กดแล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย แล้วก็กด Accept ทีนี้ทางด้านขวาล่างของจอนะคะ มันก็จะบอกว่ากำลัง Support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนซื้อสินค้าเนี่ย มันก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใคร สามารถใช้ได้ทั้งการซื้อ Skin Pickaxe Glider การเปิดลามาใน Save the World ก็ได้เช่นกัน และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ support ทรายผ่านช่องทาง True Money Wallet ก็สามารถ Donate มาที่เบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้เลยค่ะ